ท่านสามารถตั้งค่าการทำงานต่างๆของตัวรถเพื่อให้รถตอบสนองการทำงานได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่แต่ละคนเพื่อให้การใช้รถสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้นโดยเลือกจากหน้าเมนูหลักการตั้งค่าแล้วเลือกเมนูการตั้งค่ารถยนต์ในวิดีโอชุดนี้จะแนะนำการตั้งค่าต่างๆดังนี้ การตั้งค่าระบบกุญแจอัจฉริยะ KOS ให้ท่านเลือกเมนู Keyless Operation System ซึ่งสามารถตั้งค่าได้ดังนี้ ตั้งจำนวนครั้งการกระพริบไฟเลี้ยวสำหรับการล็อกและการปลดล็อกรถ ตั้งค่าเสียงเตือนสำหรับการล็อกและปลดล็อกรถ ตั้งระยะเวลาที่ต้องรอหลังจากการล็อกครั้งก่อนก่อนจะปลดล็อกได้อีกครั้ง การตั้งค่าการทำงานของใบปัดน้ำฝนให้ท่านเลือกเมนูใบปัดน้ำฝนซึ่งสามารถตั้งค่าได้ดังนี้ ตั้งการทำงานเป็นจังหวะสำหรับที่ปัดน้ำฝนกระจกหน้า ตั้งที่ปัดน้ำฝนให้ทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อฉีดน้ำล้างกระจก เปิดและปิดการทำความสะอาดอัตโนมัติเมื่อที่ปัดน้ำฝนทำงานโดยอัตโนมัติขณะที่น้ำล้างกระจกทำงาน ตั้งการทำงานเป็นจังหวะสำหรับที่ปัดน้ำฝนกระจกหลัง ตั้งที่ปัดน้ำฝนกระจกหลังทำงานเมื่อจอยสติ๊กอยู่ตำแหน่ง R การตั้งค่าการทำงานไฟภายนอกและภายในรถยนต์ให้เลือกเมนูไฟภายนอกไฟภายในรถสามารถตั้งค่าได้ดังนี้ ฟังก์ชันปิดไฟหน้าโดยอัตโนมัติเมื่อไฟหน้าเปิดอยู่และคนขับ Power Off ตั้งความไวในการเปิดไฟหน้าอัตโนมัติเมื่อภายนอกรถมืด ตั้งระยะเวลาเปิดไฟหน้าระบบไฟนำทางหลังจากดับเครื่อง Coming Home Light เลือกการทำงานไฟหน้าหรือไฟหรี่เมื่อปลดล็อกจากรีโมท ตั้งเวลาปิดไฟในห้องโดยสารในกรณีลืมปิดหรือปิดประตูไม่สนิท ตั้งเวลาปิดไฟในห้องโดยสารอัตโนมัติหลังจากปิดประตู ตั้งเวลาปิดไฟที่ช่องชาร์จแบตเตอรี่ขับเคลื่อน ตั้งค่าการทำงานไฟเลี้ยวให้เลือกเมนูไฟเลี้ยวสามารถตั้งค่าได้ดังนี้ ตั้งค่าเงื่อนไขการทำงานไฟเลี้ยวตามตำแหน่งของสวิตช์ Power เปิดหรือปิดระบบสัญญาณไฟเลี้ยวเพื่อเปลี่ยนเลน ตั้งระยะเวลาการทำงานของระบบสัญญาณไฟเลี้ยวเพื่อเปลี่ยนเลน ตั้งค่าการทำงานระบบล็อกประตูให้เลือกเมนูระบบล็อกประตูอัตโนมัติสามารถตั้งค่าได้ดังนี้ ตั้งเวลาล็อกรถอัตโนมัติหลังจากปลดล็อก ตั้งค่าประตูที่ต้องการปลดล็อก ตั้งค่าปลดล็อกประตูอัตโนมัติ ตั้งค่าระบบปรับอากาศ ให้เลือกเมนู ระบบปรับอากาศ สามารถตั้งค่าได้ ดังนี้ ตั้งค่าระบบหมุนเวียนอากาศ ตั้งค่าการทำงานของสวิตช์ AC ตั้งค่าโหมดประหยัดพลังงาน ตั้งค่าอัตราส่วนการไหลของอากาศบริเวณเท้ากับระบบไล่ฝ้ากระจกหน้า ตั้งค่าอัตราส่วนการไหลของอากาศบริเวณเท้ากับบริเวณใบหน้า ตั้งค่าการทำงานไล่ฝ้ากระจกหลังเมื่อ Power On Ready และอุณหภูมิภายนอกรถต่ำ เมนูอื่น ๆ สามารถตั้งค่าต่าง ๆ ดังนี้ ตั้งค่าการพับหรือกางกระจกมองข้างอัตโนมัติ และตั้งเวลาปิดการทำงานเมื่อสวิตช์ Power On อยู่ในตำแหน่ง ACC รีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดกลับเป็นค่าเริ่มต้น สามารถรีเซ็ตค่าต่างๆ ให้เป็นค่าเริ่มต้นได้ โดยไปที่เมนูการตั้งค่ารถยนต์ แล้วเลือกที่เมนู รีเซ็ต จากนั้นยืนยันการรีเซ็ต เพียงเท่านี้การตั้งค่าทั้งหมดของเมนูการตั้งค่ารถยนต์ จะเปลี่ยนเป็นค่าเริ่มต้นตามต้องการ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.